สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 นะครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับ เราจะจัดส่งชุด MSI นะครับ เป็นรุ่น Pro AP 214 Series นะครับ ตัวนี้จัดว่าเป็นสเปคแรงมากครับ ประกัน 3 ปี ลูกค้าคอมเมนต์มาเลยครับว่าจะมี MSI เราก็เป็นตัวแทนศูนย์ครับ จะส่งพร้อมชุดโปรแกรม POS Solution Online นะครับ มาพร้อมตัวนี้ครับในเซตจะประกอบไปด้วย DKT ครับ 80 มิลนะครับ เป็นรุ่นตัดกระดาษออโต้ครับ ตามมาด้วยที่จะใส่ให้ลูกค้าก็คือ เครื่องสแกนนะครับ เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดครับ พร้อมกับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะ นี่ครับ เราจะทำใส่เครื่องพิมพ์กระดาษบาร์โค้ดไปให้ด้วยนะครับ ให้ไปเลยครับ แล้วก็นี่ใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จรับประกัน ตามมาด้วยลิ้นชักเก็บเงินสดนะครับ เซตใหญ่เลยนะครับ คุณจะได้ทุกอย่างไปบริหารขอบคุณที่ใช้บริการอีกรอบนะครับ ที่ขาดไม่ได้ลืมไปเลยนะครับ ด้วยเครื่องนับสต็อก ไปให้อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ในเซตจะมีนะครับ ไม่ใช่ว่าไปให้นะครับ ลูกค้าซื้อนะครับผม ก็ขอบคุณครับ นอกจากวันนี้ก็ขอบคุณนะ จะมีเซตที่ลูกค้าสั่งซื้อหน้าเว็บมานะครับ 9,900 นะครับ ทางเราออกใบกำกับภาษีได้นะครับ เดี๋ยวทางเราจะทำการบรรจุเตรียมส่งเลยนะครับ เดี๋ยวรบกวนนะครับ เราจะจัดส่งในกล่อง XXL นะครับ เข้าไปนะครับ วันนี้ก็อยู่ข้างล่างแล้วครับ เตรียมไว้หลายเซตละที่จัดส่งโปรแกรมนะครับ ก็ขอบคุณที่ใช้บริการ BKRENT นะครับ ที่นี่สินค้าเรามีพร้อมสต็อกนะครับ อุปกรณ์เรามีห้องแพ็คอะไรเรียบร้อยนะครับ สินค้าเรามีนะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ จะอยู่ในห้องข้างล่างอีกนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวไปจัดส่งเซต POS Solution ออนไลน์นะครับ ขอบคุณครับ เซตนี้ ครบๆจบๆนะครับ รีบแพ็ครีบส่งครับ สั่งซื้อภายในวันเราส่งภายในวันทุกวันนะครับ เราไม่มีการรอรอบหรือว่าอะไรนะครับ เราสั่งซื้อปุ๊บของเรามีพร้อมส่งนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการอีกครั้งครับ ไปแล้วครับวันนี้ ก่อนที่จะไปนะครับ ฝากติดตามคลิปของทาง YouTube ของทางเราด้วยนะครับ ก็จะมีสาระต่างๆที่กำลังทำและโปรแกรมใหม่ๆที่กำลังจะมาอีกนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ด้วยชุด MSI Pro AP 241 Series นะครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับ ทางเรามีครับ สวัสดีครับ